ตึงบ่มีใครนะครับ happy เนาะเพราะว่าเชียงใหม่อะครับก็ขึ้นอันดับหนึ่งของโลกเนาะมันก็ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องมันครับเรื่องของการท่องเที่ยวโดยลูกผมก็เลือดกำเดาหันไหลเนาะทุกเตื้อที่มันมีค่าฝุ่นสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กระทบกระเทือนในทุกมิติครับความสุขในครัวเรือนเนาะพ่อแม่พี่น้องการทำมาหากิน
อืม อ๋อ
บทสนทนาหลักเอี้ยเวลาไปพบเปิ้ลหรือว่าพูดคุยกับไผ่เนี่ยก็จะ พี เอ็ม เป็นใดวันนี้สูงแหมแล้วเนอร์แล้วเมื่อใดจะหมดไป ลืมตาตื่นนะครับหรือว่าก่อนตาก่อนหลับตาหลับเนี่ยคิดแต่เรื่อง PM สองจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแต๊ๆในเรื่องของหัวใจนะครับในการที่จะทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องเนี่ยหากผมแก้ตรงนี้ได้ผมก็นอนตายตาหลับครับแน่นอนครับเราอยากดีดนิ้วให้มันหายวันวันฮือวันพูกละนะครับตอนนี้เลยแต่ซ้ำแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในความเป็นจริงบางเตื้อต้องอู้
อืม อืม
fact วิธีขั้นตอน process ตอนนี้เรามี input ละเรามี process เราอยู่ใน process ส่วน output เนี่ยมันกำลังจะไปเพราะฉะนั้นก็กระทรวงทบวงกรมเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าอ่ะก็คือกำลังใจเปิ้ลแต๊ๆนะครับจากใจแต๊ๆครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเดียวที่อยากจะแก้ไขให้ได้ครับ